การทดสอบหาหน่วยน้ำหนัก weight และช่องว่างแรงมวลรวม voids Standard Test Method for Bulk Density Unit Weight and Voids in Aggregate ASTM CR Stein C G M G จัดทำโดยนักศึกษาสาขา วิศวกรรมโยธาคณะ วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น โดยอาจารย์ผู้สอนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเจริญชัยลิธิรุตและสมาชิกในกลุ่ม อันดับแรกเราจะเอาถังมาชั่งนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เอาถังมาตักใส่หินให้เต็ม แล้วเราก็เอาเหล็กมาปาดให้พอดีกับปากถัง แล้วเราก็เอาหินที่ตักมาชั่งครับ แล้วทำซ้ำ3รอบครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะมาตักหิน3ส่วนครับ เราก็จะเอาเหล็กมาดันหินให้มันแน่น แล้วก็กระทุ้งเหล็ก 25 ครั้ง เราก็เอามาชั่งเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับ เราก็จะเอาถังมาชั่งแล้วเซตศูนย์แล้วค่อยเติมน้ำให้พอดีกับปากถังครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เราก็มาวัดอุณหภูมินะครับ